มาดูก่อนบ่ายคลายเครียดมุกปีนั่นเนี่ยเชิญยิ้มเชิญหาจะอยู่จนเป็นตำนานสร้างความสำราญสุขสันต์หรรษารุ่นใหม่รุ่นใหญ่ยังเก่ามุกไม่มีเก่าเขย่าลีลาเน้นเน้นเล่นให้ทุกตับเชิญชมเลยครับหาแน่แม่จ๋า ก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดจะเหงาจะเศร้าจะเครียดคลายความซีเรียสได้ทุกเวลาก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายจะคลายความเครียดให้หายซีเรียส เพื่อคุณได้หา
สนับสนุนโดยสถานีบริการน้ำมันพีทีเต็มที่เต็มพลังไวไวรสหอยลายผัดฉ่าแห้งและไวไวรสต้มยำกุ้งน้ำข้นสูตรพริกเผา
สวัสดีครับ พบกับเราบางขุนพรหม ห้าจี The Regent มาเหลือนมอซอขี่ล้อท่าพอไปลงท่าเตียนเห็นยายกับตานั่งรถเวสป้ามาลงทะเบียน พี่ยงรู้ไหมว่าเพลงสมัยก่อนเนี่ยการแต่งเพลงต่างกับยุคนี้มาก ยุคครูยุคก่อนจะเป็นเพลงลูกทุ่งลูกกรุง ใช่ไหมเขาจะมีเรื่องราวในการเล่าอย่างของครูไพวันลูกเพชรเนี่ยใช่ไหมไอ้หนุ่มตังเกเนี่ยก็ถ้าเศร้าก็เศร้าทั้งเรื่องเลยล่องเล่หาปลาล่องลอยนาวาเห็นน้ำกับปลาเป็นเพื่อน นะ
เขาเขาเล่ามากระทั่งกลิ่นโคลนสาบควายหอมเอ่ยกลิ่นมาเลยนะ
มาแล้วมาแล้ว
หอมเอ่ยหอมหัวใหญ่
ตอนแรกก็หอมแล้วมาซะแสบตาเลย
เพลงยุคเก่าเนี่ยสามารถพอรู้เลยเพลงนี้เนี่ยจะเป็นเพลงรักหรือเป็นเพลงโศกหรือเป็นเพลงเศร้าเพลงเมียทิ้งเพลงผัวหลงเพียงเมียไป
เมียเพียงแม่เพลงพ่อเพลงแม่ก็ให้สำนึกถึงบุญคุณแม่เพลงพ่อนึกเพลงลูกเดี๋ยวผมจะร้องลูก
ใช่
มีเพลงลูกมีเหรอมีแต่
ลูกไม่ค่อยมีใครร้อง
ไม่มี
จริงเพลงมีเพลงแม่เพลงเพลงแม่แม่
นี่
แม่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 
บุญคุณอันใหญ่หลวง
แม่นี้
แล้วเพลงลูกร้อง
พ่อจ้าพ่อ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 อะไรนี่ใช่ไหมแล้วเพลงลูกอ่ะ
ลูกเอ๋ยลูก แม่เสียง
ออกแนว
ลูก
น่าสงสารแล้วเพลงเนี่ย
ลูกเอ๋ย น้ำตาจะไหลแล้ว ลูกเอ๋ย ขำคุณจะขำที่ผมน้ำตาจะไหล
เดี๋ยวได้ไหลเพลงซึ้งเพลงซึ้ง
คนมันเข้าอินเนี่ย
ลูกเอ๋ยลูกโม ตั้งสุขอารมณ์เมื่อได้อมลูกอมแต่งได้แต่งได้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยว
ถ้านั่งจัดกับมันอีกไม่ใช่ลูกคน
เดี๋ยวไปแต่งต่อ
ใจเย็นใจเย็นเอานะเพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่ม
นั่งไปก่อน มาน้ำตา
เขาเรียกว่าเขาเรียกว่าการเกริ่น
เอาลูกคนดิ
ก็มาน้ำตรงน้ำตาไหล
ก็เลยเกริ่นให้รู้ว่าวันนี้เราเกริ่นจากไตเติ้ลของรายการเพลง
เพลง
เพลงเพลง
ที่ออก วันนี้เฉพาะวันนี้ใช่ไหมเพลงบ้านเรือนเคียงกัน
อ๋อ อันนี้ของเก่า
แล้วของเก่าของแก่พี่เด๋อ
อืม
ลงเรือน้อยลอยเวียน
เพลง ลอยวน
ตึงตังตังตัง
ในสายชน
ในสายจงห้วยละหา
นี่ไงเขายังเอามาเปลี่ยน
มีทั้งบัวตูมบัวบานดอกใบไร้การงามตาเมื่อลมพัดมาชื่นใจ
เห็นไหม พึ่งตอมใช่ไหมเออตอม
ออมและกินบ
ฟังัคาลมคำคมผู้ชายผู้หญิงร้องไง
ว เอา เปลี่ยนเปลี่ยนนะพี่พี่พี่เด๋อแปลงดิ
เออแปลงเป็นผู้หญิงไง
ผมผมร้องมาแล้วพี่เด๋อพี่ดีแปลง
ฟังคารมคำคมของชาย
ผู้ชาย
ดูช่างไม่อายนะพ่อทูลหัว
ตาตาดัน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 
เอาน้องมาเทียบเป็นดอกบัวจะมาช่วยกันดึงแล้วมาถึงกันนัวมาทำให้บัวน้องยืดยาว
ตาดาดัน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 
แล้วมาอีกลงเรือน้อยลอย
ลอยเวียน
ไปท่าเตียนไปขาย
ไปท่าเตียนไปขายหอย
มีทั้งหอยไอหอยย่อยอีกทั้งหอยหน่อยแล้วก็จี๊ดเดียวไอ้หอยโตโตตันโชไว้กลางลำไอ้หอยดำดำแล้วทิ้งน้ำไปเลยเชียว
ย่อย เดียว ปับปับปับ เดีย ว
หอยโหลกิโลละบาทเดียวหอยบูดหอยเบี้ยวคือบาทเดียวแค่สิบกิโล
เออดัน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 นี่
โอ้ยเนี่ย
นี่สมัยก่อนนี่พี่เทพ
พวกเก่าแบบ
พี่เด๋อแสดงว่าพี่เด๋อทันลูกทุ่ง
อ่า
เอาตาโอ้โห
อยู่กับลูกทุ่งเลย
โอ้โหประธานครับ
เพราะว่าผมจำได้ตอนผมเด็กๆเนี่ยผมจะไปดูไปฟังเนี่ย
ครับ
เวลาตลกอยู่กับหัวหน้าลูกทุ่งเขาจะเล่นมุกพวกนี้
ใช่ใช่
ผ่านทุกคนเคย
อ่า
สลับสลับ
ผ่านวงดนตรีมาหมดผมผมก็ผ่าน
อ่า อ่า
วงสุรพล
เหรอ
ครับเคยผ่าน
อ๋อเคยเคยเล่นอยู่ในวงสมัยก่อนเพลินพรมแดนเพลิน
อยู่อยู่ในวง
เจาะรูเจาะรู
พรมแดน อ่าเพลินพรมแดนไปเล่นที่บ้านผมเจาะผมดูตามรูอ่ะ
ทำไมไม่ซื้อบัตรเข้าไปอ่ะ
สังกะสีรูสังกะสี
ไม่มีที่เราไม่มีตังค์ดิซื้อบัตรได้ไงอ่ะ
โอ้
มันจะเป็นสังกะสีไงแล้วขี่จักรยานไปแล้วเอาพิงสังกะสีมันจะมีรูอยู่สบายเลยไม่ต้องนั่ง
ใช่
แต่บางทีเขาล้อมรั้วนะล้อมรั้วแต่มันมันมุดได้
ครับ
ใช่
อ่า
ตัวเราเล็กนี่มุดได้โอ้มุดเข้าไปดู
อ่า เข้าไปดู
ไม่รู้เขารู้ได้ยังไง
แล้วเขามุดมุด
เขาเขาจับตัวได้
เขารู้ได้ไง
น้ำมันเครื่องมันติดเสื้อไง
<laughs>
ไอ้รั้วเขาทาน้ำมันเครื่องไว้ไง
เออ
แต่ผมแต่ผม
พี่เด๋อก้าวแรกของพี่เด๋อที่ออกจากบ้านมาเนี่ย
ทำไม
ฝันของพี่เด๋อ
เอาฝันฝัน
อยากอยากอยู่กับลูกทุ่งเหรอ
โอ้โห
อยากเป็นตลกเลยเหรอ
คือ อยากจะเป็นนักร้องเป็นตลกเป็นอะไรอยากจะมีส่วนร่วมบนเวทีอยากเป็นอะไรก็ได้
วงแรกของพี่เด๋อคือใคร
รพินทร์ภูไทย
จะจ้างสักพัน ฉันก็ไม่หันไปมองถึงตัวจะใส่ทอง
จะไป เป็นโต
ไม่โตเท่าโซ่รถไฟ
ไทโซ่ รถไฟนี่ละพิน
อีแม่เอ่ยมารักไอ้บังดีกว่า
เออ ไอ้แม่ เออ
ไอ้บังจะพาอีแมะไปขี่อีเห็น
ของนี่ของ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 
รพิน
รพินภูไทย
ใช่
พี่เด๋ออยู่รพินภูไทย
เป็นผู้ไทย
แล้วก็ถึงจะมาเข้าตลก
จีรพันธ์
เล่น
จีรพันธ์
ไก่ย่างไก่ย่าง
ไก่ย่าง
จีรพันธ์
ไม่ไม่วงดนตรีจีรวงศ์
อ่าจีรพันธ์
แต่ปีใหม่เดือนมก
รา ยังเดือนเมษา
หลายปี
ย
แล้วแล้วก็แล้วก็เสร็จจากนั้น
ว่าเข้าตามคาเฟ่เลย
เล่นตลกแล้ว โอเค ผ่านวงลูกทุ่งมาสองวง
ไม่มีมีวงตัวเองอีกลูกทุ่งอินเตอร์เดี๋ยวดอกสะเดาวตอนนั้นดังเพลงนี่ไง
อ่าดีกว่าอยู่เปล่า
ดีกับอยู่เปล่าว่างงานรำคาญหัวใจคิดหากำไรมาเก็บไว้กินเหล้า ซื้อผ้าไม่ลาสิบบาทมาจากตลาดก็เห็นว่าถูกเลยเมา
ดีกว่าอยู่เปล่า
มาขายไปสิบไม่ร้อยกำไรแต่น้อยก็พอแล้วเนาะเรา
อย่างนั้นก็เจ๊งนะสิ ใช่แล้วก็เจ๊งนะสิแต่ก็ยังดีกว่าอยู่เปล่า
ถึงตั้งวงขึ้นมา
เดี๋ยวขอโทษเพลงนี้ติดลิขสิทธิ์ไหม
ไม่ติดนะไม่ติด
ใครแต่งเนี่ยใครแต่งคือเป็นเพลงที่พื้นของพี่เด๋อขอขออนุญาตเอามาใช้นะครับขออนุญาตเลยท่านที่ถือลิขสิทธิ์เพลงของพี่เด๋อนี่ไว้คือเอามาให้รู้ว่าเส้นทางของพี่เด๋อเนี่ยเคยทำวงดนตรีลูกทุ่งมาแล้วทำวงมาแล้วก็ทำเอกพจน์มาใช่ไหมจนมีชื่อเสียงโด่งดัง
ผมเล่นนะแต่ก็ยังดีผมส่งมาก็อยู่เปล่า
โอ้โห
แบบคอนเสิร์ต
แบบคอนเสิร์ตเลย
แล้วพอดึงมือกับไม้ไม้หาย
อ้าว
ช่วงร้านมหาสนุก
สวัสดีจ้าที่รัก สวัสดีค่ะที่รักผ้าเบรกเบนดิกยินดีต้อนรับค่ะ
วันนี้จะมาขอซื้อผ้าไหม
เอ้ย
ผ้าถุง
เอ้ย
ผ่อน
เอ้ย
ผ้าเบรก
เอ้ย
เอ้ยทำไมถูกแล้ว
ก็รับมุกไงคะแหมแล้วคุณลูกค้าเล่นทำไมล่ะคะเนี่ย
เป็นสีสันงานจากที่รัก
อืมบ้าบอ
ซื้อผ้าเบรกเพนดิตหน่อยจ้า
ได้เลยค่ะแล้วคุณพี่จะรับผ้าเบรกเกรดไหนดีคะ
เอาผ้าเบรกเบลนดิตแบบเกรดดีที่สุดเลยนะครับเพราะผมเนี่ย ต้องการความเงียบ ไร้เสียงรบกวนนะครับ
พอรูปหล่อเลือกถูกแล้วละค่ะเพราะว่าผ้าเบรกเบนดิกของเรานะคะดูแลความปลอดภัยให้รถยนต์มากว่า หนึ่งร้อย ปีแล้วค่ะเรานะคะผลิตผ้าเบรกที่เงียบไร้เสียงรบกวนเบรกได้ดีขึ้นยิ่งกว่าเดิมนะคะและที่สำคัญคุณพี่จะมั่นใจทุกครั้งที่แตะเบรกเลยค่ะ
ที่เป็นสินค้าที่อยู่มามากกว่าหนึ่งร้อยปี
ใช่ค่ะ
ผมนี่คิดไม่ผิดจริงๆที่เลือกผ้าเบรกเบนดิตเนี่ยครับ
ได้เลยค่ะเดี๋ยวจัดให้เลยนะคะ
จัดเอาแบบดีที่สุดเลยนะ
ได้เลยค่ะ
เอ้า อะไร สวัสดีครับพี่ปากุ้ง
เฮ้ย ไม่ใช่ครับผมด่าเอง พี่ติ๊กรถเขาปูนก็มาอำผม คล้ายปากคล้ายกัน
ครับครับครับ
อย่าอย่าอำสิอย่าอำสิ
นั่นโอ้โหวันนี้เหมือนโชว์รถแห่เลย
คนไม่ชอบทำอะไรเฮ้ยเดี๋ยวก็เคิร์มไปหมดหรอก
เข้าเรื่องเข้าราวกันเลยดีกว่า
เข้าเรื่องเข้าพม่าได้ไหม
ฮะ
เข้าเรื่องเข้าพม่าได้ไหม
ไม่เอา
เออเข้าลาวก็ได้
เอออยู่ติดกันพอแล้วทำไมเดินมาทำไม
แก้เครียดหน่อยช่วงนี้พี่เครียด
อ๋อนี่มาเล่นเนี่ยแก้เครียด
แก้เครียดดิไม่เครียด
เครียดเรื่อง อะไรบอกน้องมาสิ
จะเรื่องอะไรล่ะผู้ชายมีเครียดอยู่สองเรื่อง
เรื่องอะไรบ้าง
หนึ่งเงินไม่ใช่
อ่าไม่ใช่
สองเมียไง
นี่เรื่อง basic เลย
เรื่อง basic เลยแต่ไม่ธรรมดาเลยเรื่องนี้
เหลามา
โอ้ยอย่าให้พี่เหลาเลยเดี๋ยวมันจะแหลมแล้วแทงเอาซะสิ
ลองลองลองเหลามาเหลามา
โอ้ยไม่ไม่ไม่พี่พี่ไม่เล่าดีกว่ายิ่งเล่ามันยิ่งเครียด
พี่อยากจะทำยังไงอ่ะ
พี่อ่ะอยากจะหาวิธีกำจัดมัน
พี่อยากจะฆ่าเมียพี่เหรอ
เอาแบบป้าปุ๊บแบบตายเฉียบพลันเลย
นี่ในฐานะที่ผมเนี่ยคร่ำหวอดอยู่ในวงการมือสังหารมันเป็นเวลาสิบกว่าปีนี่ไอ้เรื่องฆ่าเมียพี่นี่มันจิบๆเลยนะ
เฮ้ย
ว่าแต่พี่จะให้ค่าจ้างผมเท่าไหร่ดีกว่า
พันหนึ่งพอไม่สูงกว่านี้แล้วถ้าสูงกว่านี้ไม่ให้
พี่น้องกันผมเอาพี่แค่ร้อยเดียวพี่ฟังผมนะ
ฟัง
พี่กลับไปและทำตามผมให้หมดทุกอย่างเลยนะ
แน่นอนไอ้น้อง
พี่กลับไปเสร็จปุ๊บเครื่องใช้ไฟฟ้าทั้งหมดเครื่องดูดฝุ่นหม้อหุงข้าวเตารีดเครื่องซักผ้า
ตู้เย็นด้วยไหม
ตู้เย็นด้วยพี่ทำยังไงก็ได้ให้ไฟฟ้ามันลัดวงจรให้หมดพอถึงเวลาเมียพี่เสียปุ๊บอุ๊บเท่านั้นแหละเมียพี่จบ
ใช่จบเลย
เมียพี่จบ
เมียจบ
จบทำไมล่ะทำไฟฟ้าลัดวงจรไม่เป็นไงพี่อ่ะ
โอ้ยสิ่งที่น้องบอกอ่ะพี่อ่ะทำเองทุกอย่างเลย
แสดงว่าพี่เป็นคนใต้นะเนี่ย
ใต้ยังไงหน้าคนกรุงเทพขนาดนี้
ใต้อนัตเมียพี่ไง รถแรงเดี๋ยวเบรก
โอ้โห นี่บางวันนะเมียพี่อยู่ใต้พี่ด้วย
โอ้โหพี่นี่เหยียดหยามมาขนาดนั้นเลยเหรอ
เออไล่ตะคริวให้มัน อย่างเงียบสิ อย่างเงียบ
เดี๋ยวมาถึงให้เรานะ
ผมผมมาตัวเล็กๆเข้าวงการตั้งแต่ตัวเล็ก
มาพร้อมพี่เปียก
ไม่ไม่พี่ผมมีชื่อเสียงแล้ว
ตามพี่
อ๋อสังทอง
มาอยู่วงดนตรีจุฬารัตน์แล้วเพลงอกอุ่นดังมากตอนนั้น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตถามช้าๆถามช้าๆคนดูอาจจะสงสัยว่าคุณสุเทพกับพี่เปียกสังทองสีใสนี่คือพี่น้องที่คลานตามกันมา
ท้องเดียวกันเลย
ท้องเดียวกันพี่เทพมามาเสร็จก็มาอยู่
อยู่วงดนตรีจุฬารัตน์
จุฬารัตน์
พอจุฬารัตน์เสร็จปุ๊บก็พี่ชายสังทองแยกวงมาตั้งวงดนตรีเอง
คุณได้ร้องมาอยู่จุฬารัตน์ทำอะไร
เล่นเล่นตลก
เล่นตลก
อ๋ออยู่จุฬารัตน์
ออกมายังไงเล่น
ออกออกมาก็เอากระสอบคลุมหัวออกมาโอ้อี้ลองอ่าลองปุ๊บป้าเปิดหน้ามาเห็นหน้าคล้ายกันตกใจตกใจก็อาอาจารย์ชัยอนุชิตแมนเนรมิตแฮหลอวงตลกวงนู้นเขาก็ถามชื่ออะไรชื่อเทพสุเทพขายถ่านทำไมถึงขายถ่านอ่ะกระดำขนาดนี้จะไปขายน้ำแข็งเหรอ อะไรประมาณนั้นอยู่ชั้นไหนบอกอยู่ชั้นป สาม ป สามอ่า เขาถามไอ้มุกเนี้ยผมเล่นมาตั้งแต่จุฬารัตน์ตั้งแต่ที่อาจารย์ชัยอนุชิตมีเยอะแยะมากมายเลย ถามภูมิศาสตร์คณิตศาสตร์ แหลมคืออะไร
อ่าไอ้สิ่ง
แหลม แหลมคือดินที่ทิ่มลงไปในน้ำ และเหวคืออะไรเหวคืออากาศที่ทิ่มลงไปในดินภูเขาคืออะไรภูเขาคือดินที่ทิ่มลงไปบนอากาศ
อ๋อนี่
แล้วอยู่แล้วคุณอยู่โรงเรียนอะไรผมอยู่โรงเรียนทิ่มวิทยา
เออ
อะไร
โรงเรียนที่มันมันจะลงทิ่มทิ่มหมดไง
ทิ่มหมดทิ่มหมดกันสมัยก่อนใช่ครับ
มุกมันก็จะคล้ายๆกันช้างทำไมถึงตัวสูงอย่างเงี้ยเพราะว่างวงมันยาวถ้าตัวไม่สูงงวงมันลากดินอ่า
ใช่เออ งงมันเออมันลากเลย
แล้วช้างทำไมถึงงวงยาว
อืม
อ๋อเพราะว่าตัวมันสูงถ้างวงสั้นมันก็เอื้อมอะไรกินไม่ได้ ประมาณนี้นะ
เหมือนกันแหละเหมือนสมัยนั้นเนี่ยนักร้องลูกทุ่งดังมาเยอะมากแนวเสียงแต่ละคนไม่เหมือนนะบางคนนุ่มนะ ถ้าถ้าให้นุ่มมากของครูสุพลเสียงกว้างเมื่อก่อนเนี่ย
เป็นเอกลักษณ์
สิบหกปี
ลูกคอ
แห่งความหลัง
อันนี้อาจารย์สุรพล
ของแกกว้างนะอาจารย์สุพลใช่ไหมถ้าถ้าสอนคีรีถ้าสอนคีรี
อ่าทีนี้ สอนที่นี้ก็พี่พบเนื้อเค็ม
เนื้อหนูเนื้อนวล
เออ
นะ
อะไรอ่ะใครไปวางตากไว้ไหน
พี่พบเนื้อนวลเคยนั่งเรือ
ไปไปวาง
นั่งเรือด่วน
ด่วนสายบ้านแพนเนี่ย
เราต่าง
รักกันเหมือนแฟนเพราะเรือด่วนแล่น
ถึงเมืองปทุม
ถึงเมืองประทุม
เออ
เรือด่วนวิ่งไปเมืองมี
เรือด่วน
หัวใจ
ใจพี
พี่ต่ก
ตกหลุม พี่หลงรักแม่เนื้อนุ่ม
แม่ค้าสาว
แม่ค้าสาวชาวบ้านแพนนี่ผมถึงบอกว่าวันนี้เนี่ยแนวเพลงของแต่ละแนวเนี่ยครูบาอาจารย์ที่ร้องไม่เหมือนกันหมดไม่ว่าจะเป็นสายันก็ร้องแบบยอดรักก็อีกแบบหนึ่งไวยพจน์ก็พ่อไวยพจน์ก็อีกแบบหนึ่งพ่อชาย
ไม่เหมือนแล้ว
คน
เมืองสิงห์ก็อีกแบบหนึ่ง
คนละสไตล์
คนละสไตล์คนละแบบกันแล้วก็สไตล์ของของ
เมื่อกี้บอกใครนะสอนเพชร
สอนเพชร
สอนเพชรสอนสุพรรณนะ
เออเออเออ
ตี
โอ้เขาดังมาก
โอ้เป็นเป็นนักร้องที่มีพลังเสียงมาก
เสียงสูงนะ
มาบางคนนักร้องเขาจะต้องเอาไมค์ใกล้ๆปากใช่ไหมแต่อาสอนเพชรนี่อย่างนี้ได้เลย
อ่ะใช่ครับ
ได้เลย
พลัง
เขาเป็นคนปอดใหญ่ปอด
พลังเสียงเขาอ่ะ
อ่ะ
ใหญ่
ผมปอดใหญ่กว่าเขาอีกผมไมค์ไม่ผมไม่ถึงอย่างนี้นะผมเอาติดกับหัวเข่าแล้วผมก็ยืนร้องอย่างเงี้ยพลัง
จริงว่า
เมื่อก่อนชอบ
เยอะกว่าอีก
โอ้ร้องอย่างนี้เลยเหรอลัง
และเสียง และเสียงดังไงเอาไมค์มาออกเนี่ย
มองหน้าต่างข้างบ้านเฮ้อเขามีเฮ้อเฮ้อ เดี๋ยวผมร้องให้นะดนตรี มองหน้าต่างข้างบ้านเออเมื่อวานเขามีงานแต่งกัน คนรวยแบงโอ้ยมาแย่งแฟนฉันโอ้ยใจ มันสั่นเมื่อใครมาบันหัวใจใจจะขาดโอ้ย
เอ๊ะ เดี๋ยว
เดี๋ยวมันจะขาด
ทำไมมันสูงจังอ่ะ
โอ้ตะคิว
มัน
เคยดูพี่จุ๋มจิ๋มเขาเล่น
มันคนละมุกมันคนละมุก
คนละคนละมุก
เดี๋ยววันหลังวันหลังจะสาธิตให้ดู
คนละมุก
เออวันหลังเอา
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ไม่ต้องยกเสียงสูงเสียงต่ำเอาร้องเสียงปกติ
ครับเอาปกติปกติ
เอาอะไรใจจะขาด
อ่ะ เอาไม้นี่เลยผมเสียงดีครับนี่ผมจะนี่ต่ำๆนี่เลยเห็นไหมเนี่ยมองหน้าต่างข้างบ้านเออถ้าเมื่อวานเขามีงานแต่งกัน คนรวยแบงโอ้ยมาแย่งแฟนฉัน หัวใจมันสั่นเหมือนใครมาบั่นหัวใจ ใจจะขาดแล้วเอ้ยใจจะขาดแล้วเอ้ย
ถ้าผมคนใต้
คุณคนใต้
ผมร้องแบบสำเนียงใต้ได้ไหม
มีได้เหรอฮะ
เอาดิลองดิผมจะ
เพลงใจจะขาด
ผมเป็นคนใต้ไง
เหรอไอ้ถ้าเกิดเป็นคนใต้นี่ขอโทษนะอย่างไอ้สับปะรดนี่เขาเรียกอะไร
สับปะรดนี่เขาเขาเรียกยานัดครับ
ยานัด
ยานัดครับ
สับปะรดเรียกยานัด
ครับยานัดครับ
และอย่างยานัดอ่ะ
เขาเรียกยานัด
โอ้เสียงต่ำหนักหนักนัด
ยานัด
สับปะรดเรียก
ยานัด
แล้วยานัด
ยานัด
แล้วถ้าเกิดเราไปตลาดนัดไปซื้อสับปะรดและยานัด
ไปลาดนัดไปซื้อยานัดกับยานัด
โอ้
ตกลงตกลงไม่กี่นัด
สามนัด
เอ๊ะนัดเดียวก็ตายแล้ว
ร้องกลางมาแล้วตะกี้ผมลองลองใต้เดิม
ใจจะขาด
ได้ แลหน้าต่างข้างบ้าน
มองหน้าต่าง
แลกว่าเห็นเขาแต่งงานกัน คนรวยแบ่งเขามาแย่งแควนจันหัวใจมันสั่นเหมือนใครมาบันหัวใจใจ ขาดแล้วเด้ ใจ ขาดแล้วเด้ นอนไม่หลับจับใจ เหมือนใคร เหมือนใครเขียนตี
เขียนตี
เห็นเขามานั่งจูจี ทำแบบผีมันจะมีเลยไหมใจ ขาดแล้วเด้ ใจ ขาดแล้วเด้
ช่วง ร้านมหาสนุก
สต็อกเรียบร้อยแล้วค่ะ
ครับเช็คเช็คเช็คคนขายด้วยได้ไหมครับ
เช็ค
สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ร้านไวๆยินดีต้อนรับครับ
วันนี้เนี่ยดิฉันแต่งตัวแซ่บดุเด็ดเผ็ดซีซะขนาดนี้เหมาะกับไวไวรสชาติไหนคะ
โอ้โห แต่งตัวแซ่บดูเด็ดเผ็ดซีขนาดนี้นะครับผมขอแนะนำนี่เลยครับไวไวต้มยำกุ้งน้ำข้นสูตรพริกเผาเนี่ยมาพร้อมกับน้ำซุปกลมกล่อมเผ็ดเปรี้ยวซีซาดเส้นที่เหนียวนุ่มไม่อืดอร่อยครบเครื่องต้มยำแท้ๆครับ
จะบอกว่าอีกหนึ่งรสชาติที่เพิ่มดีกรีความดุเด็ดขึ้นนะคะนั่นก็คือนี้เลยค่ะกับไวไวรสหอยลายผัดฉ่าแห้งดุเด็ดเผ็ดชาหอมเครื่องเทศร้อนแรงถึงเครื่องความอร่อยแบบแห้งตัวจริงต้องไวไวรสหอยลายผัดฉ่าแห้งเท่านั้น
ปัง ปังจริงๆเลยอะค่ะ ปังจนอดใจไม่ไหวแล้วว่า
จัดเลยไหมครับ
หิวจนอยากพิสูจน์ความแซ่บของไวๆแล้วเอาอย่างนี้ด้วยกัน
ครับ
เอาอย่างละห้าแพ็คไปเลยค่ะ
โอ้โหเดี๋ยวจัดให้ครับ
ค่ะ ปังจริงๆเลยอะ
ซีซัดเลย
เอมี่ เป็นอะไรฮะหล่อนหน้าตาเศร้าหมองเซ็งมาเลย เป็นอะไร อืมอย่าเครียดอย่าเครียดอย่าเครียดเล่ามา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 
ก็
ไปไกลๆไป
โอ๊ยก็ฟังก่อนสิ
อ่ะเล่ามาสิ
ก็สามีฉันนะสิ
อ้าวอีกแล้วเหรอนี่สามีเธอนอนละเมอแล้วก็ลุกขึ้นมากระทืบเธออีกแล้วเหรอ
ไม่ใช่คนละเรื่องไม่ใช่เรื่องนั้น
แล้วเรื่องไหนแล้วไม่เห็นข่าวอัปเดตมาเลย
ตามข่าวตลอดนะเราอะก็คืออย่างนี้เมื่อเช้าเนี่ยนะฉันก็เดินไปบอกสามีฉันว่าเนี่ยที่รักเมื่อคืนนะหนูฝันว่าหนูอะได้แหวนเพชรได้ชุดเพชรเครื่องใหญ่เป็นของขวัญวันเกิดด้วยนะแปลว่าอะไรนะ
ไม่ค่อยเท่าไหร่เลยนะเธอเนี่ย สามีเธอว่าไงอ่ะ
เขาก็พยักหน้าแล้วก็เดินออกจากบ้านไป
อุ้ยแสดงว่าเขาต้องออกจากบ้านไปซื้อเครื่องเพชรแน่
ๆพอตกเย็นเขากลับมาที่บ้านเขาก็ยื่นกล่องหนึ่งให้กับฉันฉันก็เปิดดู เห็นในกล่องฉันแทบกรี๊ดเลยอะ
โอ้ยเครื่องเพชรสวยๆแน่ๆเลย
คู่มือทำนายฝันเล่มละร้อยแปดบาทอย่า
สมน้ำหน้า
Oh my god
ผมพยายามแปลงไปแบบหนึ่งอ่ะ
มีเสน่ห์มีเสน่ห์
แบบไหม
อีสานได้ไหม
อีสานผมได้ เบิ่งหน้าต่างข้างบ้าน เมื่อแรงเขามีงาน กัน
เฮ้ย อะไร
ไม่แขกมาสี่
มามาแต่งงาน
แต่งงานมีแขกสี่คน
คนรวย โอ้ยจะมาทำอีลาฉัน หัวใจมันบัน มันสั่นหัวหัวใจเขา แล้วเอ้ย เขา
กันแล้วเอออ้าว
เขาเตรียมกินไอ้ซอยจุ
นี่แหละนี่แหละนี่แหละดิบๆไง
กินตับ
อันนี้แปลเป็นอีสานอันนี้แปลเป็นสำเนียง
อันนี้ผมเมื่อกี้ร้องกลางแล้วไปเอาไปเป็นทางใต้ไปเป็นทางอีสาน
ถ้าเพลงอีสานจริงๆมันก็มีเสน่ห์หลายเพลง
มีเพลงอะไร
เชิบเชิบ
เชิบเชิบหมาขับเกิบเข้ามาบักนัดผู้หญิงเล่นไรแต่ผู้ชายเล่นลัดหมาเล่นเขาวัดไม่ได้ใส่เกิบ
ภาคกลางภาคกลางก็อาจจะฟังไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่
ไอ้โยง ร้องได้ไหมร้องแบบประกลาง
ผมผม
เพลงเนี้ย
พี่พี่ร้องเป็นอีสานผมร้องเป็นกลางก็ได้
เพลงเนี้ย
ไหนลองพี่ร้องอีสานดีๆร้องดีๆ
เชิบเชิบหมาขับเกิบเข้าป่าบักนัด
ผู้หญิงแล่นไล่และผู้ชายแล่นลัดหมาแวนเข้าวัดเลยบ่ได้ใส่เกิ
บกลางกลาง
เชิบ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 สุนัขคาบรองเท้าเข้าป่าสับปะรดผู้หญิงวิ่งไล่ผู้ชายวิ่งลัดสุนัขวิ่งเข้าวัดเลยไม่ได้ใส่รองเท้า
เออนี่สุภาพ สุภาพ
นี่คือคือเสน่ห์ของเพลงนะ
รอยยิ้มของตลกเก่าๆจริงๆ
เขาเขาบอกสมัยก่อนเราเล่นตลกนี่รอยยิ้มของท่านคืองานของเรา
ครับ
ถ้าท่านยิ้มกันยากความอดอยากก็อยู่กับเรา
นี่บอสหิวเนี่ยจะเที่ยงไหม
เที่ยงออกไปกินเหรอออกไปทำไมเล่าเดี๋ยวนี้ไม่ต้องออกยุคนี้สมัยใหม่
ทำอะไร
ก็สั่งมาดิ
สั่งอะไร
สั่งกับข้าวมาแล้วนี่ไง
สั่งมาจากไหนพี่
จากไหน
ฟู้ดเบอิงไง
ฟู้ดไปอีก
เออมาแล้วตอนนี้
มาแล้วค่ะ
มาแล้ว
ใครนี่นี่พวกคุณเป็นใคร
โอ้
Food Paying แอปพลิเคชันสั่งอาหารค่ะ หิวเมื่อไหร่ก็สั่งเราได้ตลอดเลยนะคะ
ใช่แหละครับผมพอสั่งแล้วปั๊บจะมีวินแมนมาส่งแบบนี้เลยครับผม
เยี่ยมมาก
อ๋อคืออยากกินอะไรสั่งที่ Food Paying ได้เลย
ใช่ค่ะสั่งได้ครบเลยค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นอาหารไทยอาหารญี่ปุ่นอาหารเกาหลีชาบูปิ้งย่าง
มีหมดครับ
จบทุกอย่างเลยสั่งที่นี่เลย
ดีเลย
แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วเราอยากจะสั่งแล้วพอสั่งแล้วใครมาส่ง
วินแมนเลยค่ะ
ทีนี้เราจะเข้าไปสั่งยังไงเราไม่รู้ว่าวิธีการสั่ง
ค่ะสามารถเข้าไปดาวน์โหลดได้เลยนะคะทั้ง App Store และ Google Play ค่ะ
ใช่ครับเพียงแค่พิมพ์คำว่า Food Paying สัญลักษณ์แบบนี้เลยครับ
อ๋อตัว F สีแดง
ใช่ครับ
อันนี้คือ Food Paying เลย
ครับ
ใช่ค่ะ
และนี่ที่สั่งไว้ใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่แล้วครับ
นี่ที่
ครับ
ของผมผมสั่งไป
ร้อนเลยอย่าลืมดาวน์โหลดเรานะคะ Food Paying
ครบจบในแอปเดียว
ไว้สำหรับคราวหน้าเราจะเอาของเก่าๆที่บอกว่าเก่าจริงๆตั้งแต่ยุคไหนแต่ละยุคแต่ละยุคมานำเสนอให้ท่านได้ที่ที่ท่านไม่เคยชมหรือเคยชมแล้วแล้วก็มาอ๋อมุกนี้จำได้ที่มันเคยเล่นเมื่อสามสี่สิบปีที่แล้วสี่ห้าสิบปีที่แล้วบางขุนพรหม ห้าจี The Legend วันนี้เราไปกันก่อนโอกาสหน้าเรามาเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ
อะไรอีก
ตำไม่ได้นะตำนี่ภาคอีสานถ้าต่ำกันนี่ชนกันเละเทะนะ
อ้าวแล้วใช้คำว่าอะไร
โขลก
อ๋อโบราณโบราณ
ตำก็พูดไม่ได้หยาบอีก
ตำให้เรียกโขลก
โขลกครับ
อย่างส้มตำ
ส้มโขลก
ตำหลับตำลา
โขลกหลับโขลกลา
ตำลึง
โขลกลึง
สายันวันรอนมาฟังคำอ่อนแล้วก็รีบจัดแจงหากผู้ใดสนใจหาเอ้ยหากผู้ใดสนใจหาเป็ดเดินเข้ามาราคาไม่แพง